สวัสดีครับ เจษฎาแสงแก้วนะครับจากกำแพงเพชร วันนี้หัวข้อศักยภาพธุรกิจ แอมเวย์ เป็นอย่างไรไปฟังกันครับลิศกับเจนะครับขับรถคันนี้ออกไปสาธิตสินค้า พูดแผนชวนคนไปประชุมจาก ไอ โอ ซี ตัวแรกนะครับก็มี เอส เอ แปด จนมีสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆกว่า สองร้อย ชนิด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Nutrilite นะครับเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก และ Nutrilite นะครับยังทำงานร่วมกับมหาลัยชั้นนำจากทั่วโลก ตอนนี้นะครับ Nutrilite ไปไกลถึงขนาดออกแบบสูตรอาหารเสริมได้เฉพาะบุคคลแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Artistry นะครับเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ติด top five ของโลก เขาตามหาส่วนผสมหายากจากสามทวีปนะครับ น้ำสะอาดจากธารน้ำแข็งอายุ หมื่น ปีที่นอร์เวย์ ทวีปยุโรป และหินสีชมพู เก้า ชนิดที่ใจกลางภูเขาหิมาลัยที่อินเดีย ทวีปเอเชีย อาซาอิเบอร์รี่ที่เกาะฮาวายนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือ โอ้โห เครื่องกรองน้ำอีสปริงก็ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก เครื่องกรองอากาศนะครับก็ยอดขายอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ท่านประธานลิสเดอร์โวสนะครับ นอกจากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแอมเวย์แล้วเนี่ย ท่านยังเป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลออร์แลนโดแมจิกด้วยนี่หลายคนไม่ทราบนะครับ เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเฮเลนเดอร์โวสนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งในเด็ก อันนี้ลิสเดอร์โวสนะครับถ่ายรูปกับโทนี่แบร์รัฐมนตรีของอังกฤษ แล้วก็บิลคลินตันนะครับประธานาธิบดีคนที่ สิบสอง และประธานาธิบดีที่ลิสเดอร์โวสสนิทมากที่สุดนะครับก็คือจอร์จ ดับเบิลยู บุชครับเหตุที่ทำให้เกิดนักธุรกิจแอมเวย์ระดับ double มงกุฎทูตคนแรกของโลก นากาชิมะคารุ ล่าสุดนะครับได้ผู้จัดการทั่วไปคนใหม่ คุณทศพรนิฐานนท์นะครับ คนนี้เก่งมากๆ ก่อนมาแอมเวย์นะครับเป็นผู้บริหารคนไทยคนแรกของหัวเว่ย ก่อนมาอยู่หัวเว่ยนะครับเป็นนักกลยุทธ์ของซัมซุงเก่งเรื่อง mobile เอ ไอ อ่ะ คือแอมเวย์ทีมพร้อมมากๆ สุดยอดจริงๆ